สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มาพี่บีนช่วงนี้พี่ก้าวจะนำพี่บีนเนี่ยมาออกกำลังกายกัน
ว่าไง ท่าไหนดีอะ
ท่าอะไรดีกางแขนกางขาไหม
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับการออกกำลังกายหรือว่าพละเลยนะคะพี่ก้าว
เอาจริงเหรอชุดมันได้ไงชุดมันได้
เพราะว่าวันนี้ค่ะพี่บี้นะคะพี่มี Teen Star Idol ของเราแหมเห็นป้าชอบชวนเล่นตลอด
พี่ ครับผม เกือบเต้นแล้วนะเมื่อกี้เกือบเต้นแล้วนะ
พี่มีจะพาน้องๆนะคะ ไปที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้โหเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคณะนี้มีแต่เด็กเก่งๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม ใช่ ที่นี่นะคะจะต้องบอกว่าเมื่อ admission ปี ห้าแปด ที่แล้วเนี่ยน้องที่ได้คะแนนสูงสุดของประเทศเป็นอันดับที่
ใช่ครับ
สาม เขาอยู่ที่คณะนี้ อยู่ในคณะรัฐศาสตร์นะคะ สาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ครับ
ซึ่งก็คือน้องจุ๊บนั่นเอง
อ๋อสาวแว่นสุดน่ารักของเรานี่เองครับ
ใช่แล้วน้องจุ๊บก็เคยมาให้สัมภาษณ์ในรายการของเราเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนเหมือนกันนะคะแล้วพี่ก้าวรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะต้องดูคะแนนด้วย
ใช่ ครับ อืมดูคะแนนอะไรอ่ะ
ในการ admission เขาเรียกว่าคะแนนต่ำสุด admission ค่ะ
คะแนนต่ำสุดครับ
ต่ำสุดแล้วพี่ก็จะเป็นคะแนนสูงสุด
<laughs>
ไม่ใช่ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะ ห้าแปด เนี่ยคณะรัฐศาสตร์ค่ะ เป็นคณะที่มีคะแนน admission สูงสุดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลย
โอ้โห สูงที่สุดเลยเหรอ
ใช
อันนี้เป็น
่
part ของการ admission ใช่ไหม มาดู
ค่ะ
part ของการรับตรงบ้างครับน้องๆต้องบอกว่าคะแนนรับตรงของจุฬานะครับของคณะนี้เนี่ยก็สูงมากเช่นเดียวกัน
มีอะไร
ซึ่งคะแนนต่ำสุดนะครับอยู่ที่
อืม
สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้า คะแนน
โอ้โห
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสำหรับนะครับสาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพี่พีรู้ป่าวว่าสาขาเนี้ย
อืม แบบเป็นทูตเป็นทูต
ใช่การเป็นนักทูตต่างๆเนี่ย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
คะแนนสูงปรี๊ดมากๆ
ขนาดไหน
สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ คะแนน
โอ้โห
สูงไหมล่ะ
สูงจริง
ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงที่สุดของการรับตรงจุฬาเลยนะครับ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าคณะรัฐศาสตร์จุฬาเป็นหนึ่งในคณะที่คะแนนนะครับสูงสุดในประเทศไทย
ค่ะ ว่า โอ้โห เป็น the first
นี่คือ อันนี้คือแค่คะแนนต่ำสุดนะ อย่างสาขาที่เป็นเอ่อเอ่ออะไรนะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
อย่างประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับและคิดดูสิว่าคะแนนที่สูงสุดของเขาอะ
อ่าเยอะมากอ่ะ ไม่เต็มสามหมื่นเลยเนี่ย
โอ้โห น้องๆครับ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงด้วยอะไรครับ
เยอะจริงๆ เยอะจริงๆโอ้ยน้องๆ คงเห็นแล้วแหละนะคะ ว่าจะเข้าคณะนี้ได้เนี่ยจะต้องฟิตสมองให้มากๆ อ่านหนังสือให้เยอะๆเลยแต่ว่าโลกนอกหนังสือเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าที่คณะนี้เนี่ยเขามีอะไรพิเศษทำไมถึงมีแต่เด็กที่เก่งๆ อยากจะเข้าไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับพี่มิกและชาวสิงห์ดำกันเลยค่ะ
ใช่
กับช่วง Open House on Air เย้ๆ
Open House on Air สิงห์ดำเลยเหรอ
ใช่
สิงห์ดำ
เย้ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่มีพาน้องๆมาอยู่ด้วยกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ พี่มีนั่งรถบ๊อบมาลงที่หน้าคณะรัฐศาสตร์แม้ตอนนี้พี่มีก็เริ่มอยากจะรู้แล้วละครับ ว่าข้างในเนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย และตอนนี้ครับน้องๆพี่มีอยู่กับอาจารย์กนกรัตน์ครับซึ่งจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคณะรัฐศาสตร์กันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่มีขอเริ่มจากคำถามแรกซึ่งเชื่อว่าน้องๆคงจะสงสัยกันนะครับว่าคณะรัฐศาสตร์เนี่ยเอาจริงๆแล้วเป็นวิชาเป็นคณะที่เรียนเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเป็นคณะที่เปิดโลกทัศน์ที่ทำให้น้องๆได้เข้าใจว่าโลกแห่งการเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การบริหารรัฐกิจ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยาที่จะทำให้เราเข้าใจโลกเข้าใจตัวเองและเข้าใจสังคมค่ะ
แล้วในคณะรัฐศาสตร์เนี่ยครับอาจารย์มีการแบ่งภาคหรือสาขาย่อยลงไปอีกหรือเปล่าครับ
มีค่ะในคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะประกอบไปด้วยสี่ภาควิชาภาควิชาแรกคือภาควิชาการเมืองการปกครองสิ่งที่เราสอนเนี่ยก็คือโครงสร้างการเมืองและโครงสร้างระบบรัฐบาลแล้วก็การทำความเข้าใจกับกระบวนการทางนโยบายค่ะส่วนภาคที่สองคือภาคความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นภาคที่เน้นเรื่องเอ่อการทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเรากับโลกใบนี้ว่าแต่ละประเทศและนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยส่งผลกระทบกับเราอย่างไรและเรามีบทบาทอย่างไรได้บ้างในนโยบายต่างประเทศภาคที่สามก็คือภาครัฐศาสนศาสตร์หลายคนอาจจะถามว่าภาคนี้เอ๊ะเรียนอะไร
ครับ ครับ
ภาคนี้นะคะเป็นภาคที่จะช่วยภาควิชาที่จะทำให้เราเข้าใจโครงสร้างของกลไกที่เรียกว่ารัฐและ รัฐและระบบสาธารณะของเราส่วนภาคสุดท้ายคือภาคสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาคือภาคที่เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมและมนุษย์ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนในข้ามสาขาได้น้องๆจะสามารถเลือกเรียนข้ามภาคก็ได้นะคะ
ครับ อืมแล้วเรื่องงานในอนาคตล่ะครับถ้าเกิดน้องๆเข้ามาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยมีโอกาสในการทำงานอะไรบ้างครับอาจารย์
เราจะเป็นทำงานบริษัทเอกชนก็ได้ในภาคของการทำงานเกี่ยวกับทรัพยากรมนุษย์หรือทำงานในระบบราชการที่ไม่ใช่เป็นเพียงกลไกฟังก์ชันกลไกหนึ่งของระบบราชการแต่ว่าทำงานในระดับการวิเคราะห์นโยบายหรือจบสังคมวิทยาเนี่ยเราก็จะสามารถไปทำงานในองค์กรระหว่างประเทศทำประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนทำประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ส่วนจบความสัมพันธ์ประเทศเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไปเป็น
อืม ครับ
คนที่อยู่ในองค์กรบริหารระดับโลกได้นะคะ
อืมครับมาถึงตอนนี้แล้วครับอาจารย์น้องๆคงอยากรู้แล้วว่ามีช่องทางการรับสมัครนิสิตยังไงบ้างครับ
ค่ะการรับสมัครของทางคณะรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสองช่องทางก็คือหนึ่งช่องทางในการรับแอดมิชชั่นตรงนะคะก็จะประกอบไปด้วยสัดส่วนคือห้าสิบห้าคนของแต่ละภาควิชานะคะแล้วก็ช่องทางที่สองก็คือการรับตรงนะคะซึ่งสัดส่วนก็คือแต่ละภาควิชาภาคละประมาณยี่สิบคนรวมทั้งหมดคณะรัฐศาสตร์จุฬารับนิสิตแต่ละปีประมาณสามร้อยคนค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับและตอนนี้เราอยู่กับไกด์สาวสวยซึ่งจะมาทำหน้าที่พาพวกเราเยี่ยมชมคณะรัฐศาสตร์ในวันนี้ครับพี่ปันปัน
สวัสดีค่ะ ปันปันนะคะ
ต้องบอกว่าพี่มีหัวใจเต้นแรงมากเมื่อได้เจอกับพี่ปันปันครับ ใจจะหลุดออกมาข้างนอกแล้ว
ใจจะหลุดออกมาข้างนอกแล้ว
พี่ปันปันครับวันนี้จะพาพวกเราไปดูอะไรแล้วมีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้างครับ
ได้ค่ะวันนี้นะคะ เราจะพามาเยี่ยมชมคณะรัฐศาสตร์กันค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดสี่ภาควิชาด้วยกัน อย่างเช่นดูตึกนี้เป็นต้นเลยค่ะ ตึกใหม่ของพวกเรานั่นเอง
อ๋อนี่เป็นตึกใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหใหม่มากๆแสดงว่าข้างในต้องมีอะไรใหม่ๆรอเราอยู่เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ ตามพวกเราไปเลย มามามา น้องๆครับ แล้วตอนนี้พี่ปันปันพาพวกเรามาอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งมันคือห้องอะไรครับพี่ปันปันครับ
ค่ะวันนี้นะคะพี่ปันพามาบุกห้อง class discussion ของภาควิชาปกครองค่ะ ซึ่งการ
อืม
discussion นะคะจะได้ทำให้นิสิตได้แสดงความคิดเห็น แล้วก็ได้แชร์ไอเดียกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อแซมครับ
โอเค อยากถามพี่แซมนิดนึงนะครับว่าการเรียนวิชา discussion เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรในการเอ่อเอาไปประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นๆของเราบ้างครับ
คือโดยส่วนตัวผมคิดว่าประโยชน์ของการเรียน discuss เนี่ยทำให้เราได้รู้ถึงมุมมองของเด็กๆนักนิสิตแต่ละคนนะครับไม่ใช่ตั้งแต่อาจารย์สอนสอนสอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วเขาจะไม่รู้เลยว่าเด็กคิดอะไรหรือว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่าแต่การที่เราได้มาปรับมุมมองปรับความคิดกันเนี่ยทำให้เรารู้กันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้พี่ปันปันกำลังพาพวกเราไปที่ไหนกันต่อครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมคลาสเรียนของคณะรัฐศาสตร์กันค่ะ
เป็นคลาสเรียนวิชาอะไรครับ
วิชาสัมมนาสังคมวิทยาค่ะ
อืมเป็นวิชาที่อยู่ในภาคไหนหรืออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ่าอยู่ในภาคสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะ
เอาละครับและตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ธิติยานะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับวิชานี้กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อยากจะถามอาจารย์นิดนึงนะครับว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ววิชานี้ก็เป็นวิชาสัมมนาประเด็นสังคมร่วมสมัยนะคะเพื่อที่จะให้นิสิตเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
วิเคราะห์นะคะในส่วนที่เป็นประเด็นทางสังคมนะคะได้อย่าง ลึกซึ้งแล้วก็ สามารถที่จะนำมาใช้ในการที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้น
ที่นี่คือห้องสมุดรูฟุตดีสมิธและชำนาญยุวบูรณ์ของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ห้องสมุดแห่งนี้นะคะ ได้รับรางวัลดีเด่นระดับชาติกพรสามปีซ้อนเลยนะคะ รางวัลนี้นะคะก็มอบให้กับห้องสมุดนะคะ ที่มีการบริการที่ดีแล้วก็การบริหารที่ดีค่ะ ที่จูงใจให้นิสิตคณะรัฐศาสตร์และบุคคลทั่วไปเข้ามาใช้ห้องสมุดของเราค่ะ
โหพี่ปันปันครับเห็นห้องสมุดที่นี่มีการจัดโซนสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยตอนแรกพี่มีนึกว่าหนังสือจะไม่เยอะแต่พอเข้ามาเดินดูข้างในจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหหนังสือเยอะมากเลยนะครับพี่ปันปันครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมหนังสือวิชารัฐศาสตร์ค่ะ ที่แรกของประเทศไทยเลยค่ะ
โหน้องๆครับพี่มีเพิ่งสังเกตเห็นความไฮเทคของที่นี่อย่างหนึ่งนั่นก็คือที่โต๊ะที่มีบริเวณแบบนี้เนี่ยนะครับมี iPad ฝังอยู่ด้วยโอ้โหเป็น iPad ที่ให้ใช้บริการได้มากมายแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ด้วยนะครับ โอ้โหตอนนี้ปันปันพาพี่มีมาที่ห้องอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ห้องเรียนนะคะของภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ครับวิชาที่สอนอยู่เนี่ยชื่อวิชาการบริหารและสังคมครับโดยหลักๆก็คือว่าเราก็สอนว่าอยากจะให้นิสิตได้ทราบถึงแนวคิดทฤษฎีเนาะแล้วก็รากฐานเกี่ยวกับรูปแบบของการบริหาร แนวความคิดหลักก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายให้เห็นถึงรูปแบบแนวความคิดของการบริหารจัดการในภาครัฐ อย่างไรก็ดีในปัจจุบันเนี่ยนิสิตเราเป็นจำนวนมากก็เราก็คงไม่ได้ปิดว่าจะต้องจบแล้วจะต้องไปทำงานภาครัฐเท่านั้นเพราะว่าการทำงานในภาครัฐ
อืม
เราก็เทรนนิสิตให้สามารถจะเข้าไปทำงานในภาคเอกชนได้ด้วย
โอ้โหแล้วตอนนี้เรามากันที่ห้องไหนครับพี่ปันปันครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
อืมเป็นภาควิชาเกี่ยวกับอะไรเรียนอะไรครับ
อ่าภาควิชานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทูตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศองค์กรต่างๆระหว่างประเทศค่ะแล้วก็รวมไปถึงพวกประวัติศาสตร์ต่างๆค่ะ
อื มก็เป็นอีกหนึ่งภาควิชาที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นครบทุกภาควิชาพี่ปันปันมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆทางบ้านไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจมาเรียนคณะรัฐศาสตร์นะคะก็อย่าลืมตั้งใจอ่านหนังสือนะคะแล้วก็มาเจอกันที่คณะนี้นะคะ
ครับผมเรียกได้ว่าคณะนี้เนี่ยก็เป็นคณะที่จะทำให้เราได้รู้จักทั้งตัวเองแล้วก็รู้จักกับสังคมมากขึ้นใช่ไหมดังนั้นน้องๆคนไหนเนี่ยนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของตัวเองแล้วก็สนใจในเรื่องของสังคมรอบข้างรวมถึงการเมืองการปกครองต่างๆก็ต้องมาสมัครที่นี่ให้ได้นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาติววิชาสังคมศึกษากันต่อนะครับ